สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จินมาแล้วนะคะ วันนี้จินจะมาพูดในหัวข้อที่ว่า ความสำเร็จเนี่ยเริ่มต้นเมื่อคุณเชื่อว่าคุณทำได้ อันนี้เรื่องจริงนะคะ ถ้าเราเชื่อว่าเราทำได้ ยังไงเราก็จะประสบความสำเร็จถูกต้องไหมคะ ไม่ว่างานนั้นจะเป็นงานที่เล็กหรือใหญ่นะคะ แต่ถ้าตัวเรามีความเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเอง เคยได้ยินใช่ไหมคะ ว่างานนี้ยังไงก็สำเร็จถูกต้องไหมคะ เราก็จะมี ไป สู้กับมันจนถึง จุดเป้าหมายที่เราตั้งไว้ เห็นไหมคะนะคะ เพราะเรามีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ เขาถึงบอกว่าคนเราถ้ามีความเชื่อมั่นทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะ แล้ว ที่สำคัญนะคะ การทำเนี่ย นะคะ เราต้องทำอย่าง ใจจดใจจ่อนะคะ ทำอย่างตั้งใจนะคะ แล้วทำทันที อย่าผัดวันประกันพรุ่งนะคะ เพราะว่าคนเราเนี่ยนะคะ คือบางคนเนี่ยจะชอบคิดว่าโอ๊ย มันไม่ใช่ฉันหรอกนะ ฉันทำไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่าคิดนะคะ คือทำ คือตอนแรกๆเนี่ยเราอาจจะไม่ สมมุติว่า เราจะทำ กิจการอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ขายเบเกอรี่ก็ได้นะคะ คือเราทำร้านเล็กๆก่อนนะคะ ค่อยๆทำไปเรียนรู้ไปลองผิดลองถูกทำนู่นทำนี่ 3 อย่าง 4 อย่างค่อยๆขยับไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ นั่นแหละทำไปเรื่อยๆนะคะ จนคนติดนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆขยับขยายนะคะ แต่การทำอะไรเนี่ยนะคะ จินเชื่อว่านะคะ ไม่ว่าจะเปิดร้านอาหารหรืออะไรเนี่ยนะคะ ให้เปิดแค่ร้านเดียวนะคะ จะดีกว่านะคะ แล้วทำมันให้สุดยอดไปเลยนะคะ ถ้าเราเปิดร้านหลายๆร้านนะคะ แล้วเราไม่สามารถที่จะควบคุมได้เนี่ย จุ้งกับเจ๊งนะคะ เพราะว่าจินเจอแล้วก็ได้ฟังมากันเยอะแยะ บางคนโอ้โหขยายสาขานู่นนี่นั่นนะคะ คุณจะขยายสาขาเนี่ย คุณต้องถามตัวคุณเองก่อนนะว่า คุณควบคุมงานนั้นได้ไหมนะคะ ถ้าเราควบคุมไม่ได้เนี่ยนะคะ รั่วไหลแน่ๆนะคะ รั่วไหลแน่ๆ บอกให้เลยนะคะ เงินไม่เข้าใครออกใครนะคะ ไม่ว่าพี่น้อง นะคะ ญาติมิตรสหายนะคะ เงินเนี่ยนะคะ ทำเอา เพื่อนกระพังมาเยอะแล้วนะคะ พี่น้องก็แตกแยกกันมาก็เยอะนะคะ ฉะนั้นนะคะ จะทำอะไรจินฝากบอกเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ ถ้าเราควบคุมสิ่งนั้นไม่ได้นะคะ อย่าขยายสาขา ทำสาขาเดียวให้มันดีให้มันดังไปเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่จุดตรงไหน ยิ่งเป็นร้านอาหารร้านค้า ถ้าคุณทำดีเนี่ยนะคะ อยู่ในหลืบเขาก็ตามไปกินนะคะ อันเนี้ยนะคะ จิน บอกให้เลยว่า คุณเนี่ยนะคะความสำเร็จเนี่ยนะคะมันเริ่มต้นนะคะจากว่าคุณเชื่อก่อนนะว่าคุณทำได้นะคะถ้าเราทำได้นะคะแล้วเรารู้ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยนะมันมีเป้าหมายรออยู่ข้างหน้านะคะแล้ววันหนึ่งพอเราทำได้มันประสบความสำเร็จคนที่ดีใจ คนที่ภูมิใจคือใครก่อนคะตัวเราถูกต้องไหมคะฉะนั้นแล้วนะคะความสำเร็จนะคะอยู่ที่ตัวเรานะคะแล้วถ้าเรามีความ ตั้งมั่นนะคะแล้วก็เชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธาตัวเอง จินยังเชื่ออยู่นะคะว่าคนเราเนี่ยถ้าเรามีความเชื่อมั่นมีศรัทธานะคะ ในตัวเองเนี่ยนะคะไม่ว่าจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะ เพราะอย่างตัวจินเองเนี่ยนะคะจินก็เป็นคนที่เรียกว่าอะไรก็เชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธาในตัวเองหมายถึงว่าเป็นคนที่เขาเรียกว่า ชอบ หรืออย่างเช่นว่า ชอบรูปร่างของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเรามีความเชื่อมั่นเราจะใส่เสื้อผ้าอะไรเราก็รู้สึกว่าไม่เคอะไม่เขินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เห็นไหมคะเขาถึงบอกว่าคนเราเนี่ยนะคะมีความเชื่อมั่นกับตัวเองเนี่ยนะคะมันก็มีชัยไปครึ่งหนึ่งของชีวิตแล้วเห็นไหมคะนะคะ เพราะว่าอย่างบางคนเนี่ยถ้ารูปร่างไม่ค่อยดีโอ๊ยจะใส่นู่นใส่นี่ก็กลัวตรงนั้นโผล่กลัวตรงนี้แบบว่า แบบว่า ดูไม่สวยนู่นนี่เห็นไหมคะนะคะถ้าเราเป็นคนที่เชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเองเนี่ยนะคะเราจะอยู่ตรงไหนเราก็จะดูว่าเป็นคนที่โอ้โหคนก็แบบว่าเหมือนกับว่า คนนี้ดูดีจังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จุดสำคัญเลยนะคะเราต้องเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเองก่อนนะคะและยิ่งถ้า เราทำงานอะไรและเรารู้สึกว่าเรามีเป้าหมายนะคะ แล้วเราเชื่อว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยประสบความสำเร็จแน่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นั่นแหละค่ะเขาเรียกว่าคนคนนั้นน่ะนะคะมีความเชื่อมั่นศรัทธานะคะแล้วก็ ทำได้จริงนะคะแล้วที่สำคัญเนี่ยเขาลงมือทำด้วยนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรจะให้ประสบความสำเร็จหรือไม่นะอยู่ที่ว่าคุณต้องลงมือทำสิ่งนั้นด้วยนะคะแล้วทำด้วยตัวเองก่อนนะคะไม่ใช่ไปหยิบ ยืมจมูกคนอื่นมาหายใจนะคะอย่างบางคนเนี่ยนะคะจินเคยเจอนะคะเพื่อนเนี่ยนะคะอยากเปิดร้าน เปิดร้านทำผมแต่ตัวเองเนี่ยทำผมไม่เป็นนะคะก็คือเป็นเหมือนกับคอยเป็นแคชเชียร์นั่งคอยเก็บตังค์นู่นนี่นั่นนะคะแต่วันหนึ่งนะคะอย่าลืมนะคะลูกน้องเนี่ยนะคะ ไม่ได้อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะคะ ถ้าเราไม่เป็นอะไรเนี่ยนะคะ อย่าทำเลยนะคะ วันหนึ่งพอลูกน้องออกไปเป็นไงคะ เราตัดผมก็ไม่เป็น เซ็ตผมก็ไม่เป็น ซอยก็ไม่เป็น ต้องปิดกิจการเห็นไหมคะ เราจะทำอะไรเราต้องเป็นก่อนนะคะ เป็นแล้วหาลูกน้องมาเสริม อันนี้ถูกต้องนะคะ ไม่ใช่ว่าเราอยากทำอะไรแต่เราไม่เป็น อันเนี้ยจินบอกเลยไปไม่ได้แน่ แป๊กนะคะ ขอบอกเลยแป๊กก็คือไม่ประสบความสำเร็จแล้วแถมนะคะ ถ้าทำไปแล้วระยะหนึ่งนะคะ แล้วยิ่งแบบว่าลูกค้าติดแล้วแต่ว่าคนที่จะมาสานต่อกับเราเนี่ยนะคะ เขาตายจากไปหรือไปอยู่ที่อื่นเนี่ยนะคะ แต่เราเองทำไม่เป็นเนี่ยนะคะ กิจการนั้นก็ล้มเหมือนกันนะคะ ฉะนั้นแล้วทำอะไรนะคะ เราจะต้องนะคะ เป็นก่อนนะคะ แล้วหาคนมาช่วย อันเนี้ยนะคะ ถึงจะไปได้สวยนะคะ พูดง่ายๆว่าเราอะนะคะ ต้องเป็นตัวยืนก่อนนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ เราต้องเป็นตัวเอกก่อนนะคะ แล้วหาคนรอบข้างมาช่วยเรานะคะ อันเนี้ยนะคะ ถึงจะไปรอดนะคะ ฉะนั้นอย่างที่จินบอกไว้ว่าความสำเร็จเนี่ยนะคะ จะเกิดขึ้นหรือกับตัวเราได้ก็คือคุณต้องเชื่อมั่นนะคะ ว่าคุณทำได้นะคะ เมื่อเราเชื่อมั่นว่าเราทำได้นะคะ สิ่งนั้นพอเราทำได้จนประสบความสำเร็จเราก็จะภูมิใจนะคะ ยังไงคลิปนี้จินก็ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ให้จินด้วยนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ